เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม chimeraland กันด้วยนะครับผมใน part นี้นะครับผมก็จะมาพาทุกคนนะครับไปตีบอสเลเวลเริ่มต้นนะครับหรือว่าบอสที่สาย Solo Player หรือว่าคนที่ชอบเล่นคนเดียวหรือว่าตีคนเดียวเนี่ยสามารถ solo queue ได้ค่อนข้างที่จะง่ายกันเลยทีเดียว ถ้าจะใช้ระยะเวลาจริงได้ combo หลาย skill บ่อยๆก็อาจจะใช้ประมาณ 10-15 นาทีครับก็สามารถเคลียร์บอสพวกนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับพลังแนะนำก็ประมาณ 15,000นะครับ10,000 ถึง 15,000 ขึ้นไปถ้าเกิน 15,000 ได้ก็จะยิ่งดีครับ เวลาในการเคลียร์ก็จะเร็วมากขึ้น ส่วนบอสที่ผมจะทำการแนะนำนะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ 6 ตัวนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเราพาไปดูเนาะ แต่ก่อนอื่นครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม chimeraland ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ OverTopup เลยนะครับ ร้านเติมเกมนี้ครับใช้เพียง UID เท่านั้นนะครับ ก็สามารถเติมให้คุณได้แบบรวดเร็วทันใจครับ และราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะมีรายชื่อบอสอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกครับก็คือ Grand Ember Galer นะครับ ซึ่งบอสตัวนี้ครับก็จัดเป็นหนึ่งในบอสที่เราจะใช้ในการจับมาเป็นสัตว์เลี้ยงด้วย ก็คือหลายๆคนก็จะนิยมเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะก็จะเป็นตัวแรกนะ เดี๋ยวผมจะขึ้น ตัวใหญ่ตัวนี้ครับผมจะเจอในละแวกที่เป็นภูเขา แต่ไม่ได้เขาสูงนะ ก็จะเป็นแถวโคนเขาแล้วก็ละแวกป่าใกล้ภูเขานะ ส่วนต่อมาครับผมบอสตัวที่2คือ Spike Lizard Spike Lizard นะครับบอสกิ้งก่าตัวนี้ฮะส่วนใหญ่จะเจอในแถวละแวกแถวที่เป็นแมงมุมนะฮะแถวที่เป็นดงแมงมุมเยอะๆจะเจอบอสตัวนี้ง่ายมากขึ้นนะฮะตีไม่ยากครับบอสตัวนี้แต่สิ่งที่ควรระวังนะฮะก็คือเวลาบอสใกล้ตายครับบอสจะทำการปล่อย skill ใหญ่ออกมา skill นี้จะเป็นการ skill แบบวงกว้างแนะนำให้ใช้อาวุธที่เป็นสายโจมตีไกลช่วงแรกสามารถเข้าไปใกล้ได้ครับแล้วก็ใช้ skill ตีไกลตอนเลือดบอสเหลือประมาณ1หลอดสุดท้ายฮะใช้พวกพินร่มหรือหน้าไม้ปืนอันเนี้ยตีไกลๆเอานะครับ ไม่แนะนำให้เอาดาบไปเคลียร์นะ ตัวต่อมาครับตัวที่3นะครับก็คือ White Lop นะครับ White Lop ตัวนี้ครับจะเป็นบอสคล้ายๆกวางนะฮะกวางตัวใหญ่ๆพบไม่ส่วนใหญ่ที่ละแวก หิมะนะฮะก็โซโล่ง่ายครับโซโล่ง่ายมากตัวนี้สามารถใช้ดาบไป combo ได้เลยดาบกระบองขวานอะไรก็ได้ครับเข้าไป combo ระยะใกล้ได้ แต่ต้องระวังตอนเวลาบอสล้มก็พอแล้วเวลาบอสล้มทีแบบค่อนข้างที่จะแรงนะ ทับทีก็เป็นพันแล้วอ่ะ <laughs> ต้องระวังในโซนนี้ก็พอครับผมส่วนต่อมาครับ บอสตัวที่4นะครับนั่นคือบอส Yellow Lock Clay นะครับบอสตัวนี้ฮะก็เป็นบอสที่โจมตีระยะใกล้ได้เหมือนกันแต่ก็ต้องระวังเรื่องตอนที่แบบว่าบอสเลือดเหลือน้อยนะฮะระวังแค่โซนนี้นะเพราะว่าเวลาผมตีคือผมก็จะระวังตอนเลือดบอสเหลือประมาณ1คือการตีคนเดียวครับสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเลยคือว่าเราอย่าให้เลือดตัวเองต่ำเด็ดขาดเลือดต่ำในที่นี้ก็คือว่าห้ามให้เลือดตัวเองเหลืออยู่1หลอดนะควรเหลือขั้นต่ำประมาณ2หลอดซึ่งหลอดที่3อ่ะเวลาเลือดเต็มใช่ไหมครับเราสามารถเอาไป combo ระยะใกล้คือบู๊ได้เต็มที่เลยแต่พอเลือดเหลืออยู่2หลอดแล้วให้ทุกคนนะฮะ ทำการฮิวเลือดตัวเองนะครับโดยใช้พินหรือร่มก็ได้นะหรือพัดนั่นแหละฮิวตัวเองขึ้นมาก่อนพอฮิวตัวเองเสร็จปุ๊บแล้วค่อยตีต่อนะครับเพื่อ save ตัวเองเพราะว่าหลายๆคนจะพลาดเวลาตีไปนานๆแล้วแบบว่า บอส skill ใส่ทีหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้เราหลบไม่ทันตายได้นะฮิวไม่ทันคือจบเลยนะครับผมบอสตัวต่อมานะครับผมนั่นคือบอส Giant ปลอบนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้ครับก็เป็นบอสที่ผมจับมานะครับนี่นะครับเป็นแบบนี้ บอสตัวนี้นะครับก็เอาไว้เป็นสัตว์เลี้ยงได้นะฮะถ้าใครจับได้ไข่ก็ได้เป็นสัตว์เลี้ยงนะแต่ถ้าใครจับไม่ได้ไข่ก็จะได้เป็นการบอสแบบนี้นี่นะครับเป็นของเวล40นะฮะคือมันจะมีของ35กับ40ถ้าใครแบบเอาชัวร์ก็จับของ35ก็ได้ครับจับง่ายตีง่ายแต่บอสจะเป็นการบินอยู่ที่สูงก็พยายามหาบอสที่ให้มันแบบล่อบอสลงมาใกล้ๆก่อนล่อใกล้ๆตัวเราหรือว่าในระยะที่เราสามารถตีได้แต่ส่วนใหญ่ตัวนี้เขาจะใช้การโจมตีระยะไกลแต่เวลาบอสน็อกอ่ะบอสจะลงมาที่พื้นเราก็สามารถใช้การโจมตีระยะใกล้เข้าไปโจมตีประชิดตัวกับบอสตัวนี้ได้เหมือนกันและตัวสุดท้ายครับผมของบอสเลเวล35นั่นคือ Snowy บอสตัวนี้หรือว่าที่เราเรียกกันนะครับก็คือบอสงูขาว บอสงูขาวครับค่อนข้างที่จะพบได้มากในละแวกภูเขานะเพราะว่าบอสจะอยู่ที่สูงนะครับแล้วก็จะเวลาจะตีถ้าใครเล่นในมือถือก็อาจจะปวดคอหน่อยเพราะว่ามันสูงจริงๆนะเวลาบอสลอยขึ้นฟ้าเนี่ย เวลาตีอ่ะเนี่ยต้องระวังแค่ตรงนี้แหละครับเพราะว่ามันสูงสูงมาก ก็สามารถตีกันไปได้นะครับแต่เวลาบอสน็อกลงมาเราก็สามารถตีระยะใกล้ได้ใครจะไม่ฆ่าเอา Adjective นะฮะก็สามารถจับไปเป็นสัตว์เลี้ยงได้นะครับบอสตัวนี้ก็คือแบบพลังโจมตีอะไร damage หลักๆนะฮะจะเคลื่อนที่ในพื้นที่เป็นน้ำได้ดีมากๆแต่ไม่สามารถบินได้เหมือนตอนที่เราตีบอสมานะ อันนี้จะเป็น6บอสที่แนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นสายโซโล่หรือว่าพลังยังไม่ถึง 20,000 นะ 10,000 ถึง 15,000 ก็สามารถตีได้สบายแล้วสำหรับบอสตัวนี้โซโล่ได้ถ้าอยากเร็วขึ้นก็พยายามไปกับเพื่อนแค่1คนนะครับไป2คนก็เพียงพอแล้ว สิ่งต่อมาที่ ต้องสังเกตนะครับบอสตัวไหนครับที่มันขึ้นว่า Magic Full Power นะครับห้ามตีเพราะว่าไม่ drop ของไม่ drop อะไรเลย นะฮะก็อย่าไปตีมันนะฮะเสียเวลามากๆเราจะตีตายแถมไม่ได้อะไรเลยนี่สิ่งที่หลายๆคนเจอนะเวลาตีบอสทำไมบอสไม่ drop อ่ะก็นั่นแหละครับตีไม่ได้ ทุกครั้งที่เราตีครับมันจะมีเรื่องของค่าโฟกัส ตรงนี้นะครับที่ของผมเนี่ยชี้เป็นประมาณ480ใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นค่าโฟกัสของผมเมื่อค่าโฟกัสหมดครับเราจะไม่สามารถตีได้นะแต่สามารถรอให้มันรีได้นะครับสำหรับค่าโฟกัส ค่อนข้างที่จะรีเร็วนะผมรู้สึกว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะ open ให้เราทำหลายๆอย่างได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นบอสทั้งหมดแล้วนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับบอสเลเวล35สำหรับสายโซโล่ทุกคนนะครับ แต่ถ้าแบบตึงๆละได้ของพอสมควรครับก็สามารถไล่ระดับเป็นบอส40ไปได้หรือว่าใครจะเริ่มตีบอส40เลยก็ได้แต่ใช้เวลานานก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยกันทุกคนกันด้วยนะครับแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของผมก่อนใครด้วยละกันแล้วเจอกันใน part ต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ